เสิร์ตนะคะ ก็คือแอนออกมารับงานเอง ในร้านต่างๆร้องเพลงก็จะเป็นแนว หมอลำขอบคุณค่ะ มีสามีแต่งงานแล้วค่ะ ป้าสถานภาพ สมรสแล้ว ค่ะทำงานสองอย่าง ทั้งรับงานตัวเองแล้วก็ มีวงหมอลำค่ะอันนั้นเป็นของ สามี จ้างได้นะคะ ความรักตอนนี้ก็ รักกันดีปกติค่ะ <laughs> ในเรื่องของความรักไม่ได้มีอะไรหวือหวา ก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นใช้ชีวิตปกติมีความสุขดี นะคะแล้วก็ไม่ได้คิดว่า จะต้อง มีปัญหาอะไร มันก็จะมีแบบ หลายๆคนยังแบบว่าได้ดูคลิปหรือได้ดูอะไรก็จะตัดสินกันไปเองว่าเราแบบว่ามีปัญหากันอะไรเงี้ยค่ะยังรักกันดีนอนกอดกันทุกคืนนะคะกับสามีใครไม่นอนกอดบ้าง รักนะคะรักแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพสามี เช่นกันเหมือนกับผู้หญิงทั่วไปที่เขาทำกัน นะคะแล้วก็ไม่ได้ฟังใครไม่ได้มีที่ปรึกษาที่ไหน ไม่ได้คิดจะนอกใจแล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติค่ะ ไม่มีใครเป็นที่ปรึกษาเรื่องชีวิตเรื่องราวชีวิตของตัวเองค่ะก็จะยังยืนยันว่าใช้ชีวิต กับตัวเองด้วยตัวเองแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเอง เช่นเดียวกันปั่นเยอะมากตอนนี้มันมีคนส่งข้อความมาอีกแล้วตัวเองเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะ เขาบอกว่าหนูไม่ให้เกียรติสามี หนูก็เลยรู้สึกว่า หนูทำอะไรไปแบบนั้นแล้วเขาก็เลยบอกว่าหนูอะ เป็นคนที่คนอื่นเตือนอะไรไม่ได้ แล้วก็ แต่ตอนนี้เขาบล็อกหนูไปแล้วนะ แต่หนูก็บล็อกเขาเหมือนกัน มันคือชีวิตจริงนะทุกคน ชีวิตจริงที่ไม่มีใครแบบตลกหรอก ใช่ไหม ถ้าทุกๆเรื่องเราเอามาล้อเล่นตลก ไปซะหมดมันก็ไม่ดีเนาะ ทีนี้เรื่องราวชีวิตของเราเนี่ยใครจะเอามาเป็นเรื่องตลกมันไม่มีหรอก